ความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเกาะถนนบนถนนแห้งบนถนนเปียกกลุ่มดอกยาง HT พวกนี้เนี่ยแหละครับจะเป็นส่วนในการตอบโจทย์เพื่อนๆนะครับ budget มากเนี่ยก็ถือว่าการลงทุนของคุณเนี่ยมันคุ้มค่าที่สุดแล้วคุณก็อาจจะเลือกกลุ่มยางพรีเมียมไปเลยแต่ถ้าสมมติว่าคุณมีงบประมาณอยู่เกรดกลางๆหน่อยคุณก็เลือกเกรดกลางก็ได้ไม่ต้องไปขยับไปเลือกสูงถึงเกรดบนหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วคุณภาพบางส่วนเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ Tiresbid ด้วยนะครับ พวกเราจะได้มีกำลังใจในการผลิตเกี่ยวกับเรื่องการให้ข้อมูลยางต่อๆไปนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ทีมไทร์บิดกลับมาอีกครั้งนะครับมาเอาใจเพื่อนๆนะครับเพราะว่ามีหลายท่านนะครับคอมเมนต์มาว่าอยากให้คิมเนี่ยรีวิวเปรียบเทียบยางของยาง HT บ้างคราวที่แล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆติดตามเนี่ยเราก็จะเปรียบเทียบยางของ AT ไปแล้ววันนี้คิมก็เลยจะมารีวิวยางเปรียบเทียบของดอกยาง HT ให้เพื่อนๆนะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงระหว่างกลุ่มแบรนด์พรีเมียมกลุ่มแบรนด์สมรรถนะและก็กลุ่มยางราคาประหยัดนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องมาอธิบายก่อนนะครับว่ายาง HT จริงๆเนี่ยมันเป็นยางสำหรับรถ SUV รถ PPV นะครับรถประเภทนี้เนี่ยความสำคัญของมันเนี่ยก็คือเรื่องของการรับน้ำหนักครับเพื่อนๆพอจะทราบใช่ไหมครับว่ารถ SUV หรือรถ PPV ในบ้านเราเนี่ยจะมีน้ำหนักของรถเนี่ยมากกว่ารถกระบะทั่วๆไปยางประเภทนี้เนี่ยก็ต้องมีความสามารถในการรับน้ำหนักที่ดีครับส่วนต่อมานะครับในกลุ่มยางประเภทนี้เนี่ยแน่นอนครับรถ SUV รถ PPV เนี่ยมีความเร็วที่เยอะนะครับแล้วก็เหมือนเป็นใช้งานของกลุ่มครอบครัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนสำคัญหนึ่งก็คือเรื่องของความปลอดภัยครับความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเกาะถนนบนถนนแห้งบนถนนเปียกกลุ่มดอกยาง HT พวกนี้เนี่ยแหละครับจะเป็นส่วนในการตอบโจทย์เพื่อนๆนะครับเพิ่มเติมอีกนิดเดียวครับเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะสอบถามว่ายาง HT กับยาง AT แตกต่างกันยังไงนะครับคิมขอสโคปสั้นๆนะครับยาง HT เนี่ยเหมาะสำหรับกับคนวิ่งบนถนนหลวง 90% แล้วก็นอกถนนหลวงเนี่ย 10% แต่ถ้ายาง AT เนี่ยวิ่งบนถนนหลวงเนี่ย 60-70% นอกถนนเนี่ย 30-40% ก็จะเป็นสโคปแบบง่ายๆให้เพื่อนๆเนี่ยได้เลือกยางได้ถูกว่าผมจะใช้ยาง HT หรือ AT ดีแต่ส่วนมากครับยาง SUV เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มยางประเภท HT เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ วันนี้เปรียบเทียบกัน 3 แบรนด์นะครับ 3 กลุ่มกลุ่มพรีเมียมกลุ่มคุณภาพแล้วกลุ่มราคาประหยัดคิมเอาอะไรมาให้ดูบ้างนะครับกลุ่มพรีเมียมเลยนะครับวันนี้ครับคิมเอา Michelin Primacy SUV Plus นะครับถือว่าเป็นตัวท็อปที่สุดของ Michelin ในปัจจุบันนี้สำหรับรุ่นนุ่มเงียบนะครับส่วนแบรนด์ต่อมานะครับแบรนด์คุณภาพอีกแบรนด์หนึ่งที่คิมอยากจะนำเสนอก็คือแบรนด์ Goodyear ครับกับรุ่นนี้ครับ Asuyan Maxguard SUV สำหรับรถ SUV โดยเฉพาะแล้วก็ยี่ห้อสุดท้ายนะครับเป็นยี่ห้อกลุ่มยางราคาประหยัดนะครับก็เป็น D-Stone พายัพ HT 603 นะครับก็เป็นดอกยาง HT เหมือนกัน ต้องบอกเพื่อนๆก่อนอย่างนี้นะครับว่าทุกกลุ่มที่คิมพูดเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยมันเป็นยางแบบไม่ดีนะมันเป็นยางที่มีคุณภาพนะครับได้มาตรฐานแล้วก็ใช้งานเนี่ยได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าสเปคแล้วก็สมรรถนะหรือเรื่องความนุ่มนิ่มอะไรพวกนี้อาจจะแตกต่างกันนะครับส่วนที่สำคัญที่สุดที่จะบ่งชี้ได้ชัดเลยว่าเฮ้ยแต่ละ segment เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างแน่นอนครับก็เดี๋ยวนี้ทุกคนดูได้เลยเปรียบเทียบได้เลยง่ายๆก็คือเรื่องของ EU Label นะครับหรือว่ามอกบ้านเรานะครับก็แบ่งเป็น 3 ส่วนชัดเจนนะครับ 1 เรื่องประหยัดน้ำมันนะครับ 2 เรื่องเบรกบนถนนเปียกนะครับ 3 เรื่องเสียงที่ส่งเสียงออกมาของยาง อย่างแรกเลยนะครับ เรื่องการประหยัดน้ำมัน ถ้าเพื่อนๆจำได้เนี่ยเกรด A ถึง G เนี่ยความแตกต่างของการประหยัดน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ 8% นะเรามาลองไล่เรียงกันนะครับว่ายางแต่ละกลุ่มเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ มาแบรนด์แรกเลยนะครับ Michelin Primacy SUV Plus รุ่นนี้ได้อยู่ที่เกรด C Cat Mail ครับโอ้ถือว่าเป็นยางที่ค่อนข้างประหยัดน้ำมันดีเลยนะครับผม ต่อมา Goodyear Azran Maxguard SUV ครับ อยู่ที่เกรด E ครับ ก็ลดหลั่นลงมานะครับ แล้วก็ D-Stone Payuk HT 603 ครับ เกรด E เหมือนกับ Goodyear ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้เรื่องประหยัดน้ำมันนะครับมิชลินชนะไปนะครับสำหรับรุ่น Primacy SUV Plus นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าดอกยาง HT พวกนี้เนี่ยเราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องประหยัดน้ำมัน เพราะว่าตัวรถ SUV เดี๋ยวนี้โอ้โห เครื่องนี่ 2,000 และกลายเป็นว่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยการใช้พลังงานมันเยอะขึ้นเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยางก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้คุณประหยัดน้ำมัน ในส่วนของเรื่องเนื้อยาง ถ้าเนื้อยางตัวนี้มันมีแรงต้านทานการหมุนที่น้อย มันก็ทำให้การประหยัดน้ำมันของคุณเพิ่มมากขึ้น อย่างมิชลินเนี่ยเขาอาจจะมีการวิจัยพัฒนาที่มันมากกว่าแบรนด์อื่นๆทำให้ส่วนของเนื้อยางของเขาเนี่ยสามารถที่จะคืนตัวแล้วก็ลดแรงต้านทานการหมุนได้ดีกว่ายี่ห้ออื่นใน 3 แบรนด์ที่ผมเลือกมาตรงนี้นะครับ ก็ส่วนต่อมานะครับเรื่องระยะเบรกบนถนนเปียก อันนี้ผมว่ามันเป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งเลย ก็คือเรื่องของความปลอดภัย ทุกคนเนี่ยซื้อยางเนี่ยเราต้องโฟกัสเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักอยู่แล้ว เราจะมาบอกว่าเฮ้ยเราซื้อยางแล้วแบบโอ้โหเบรกไม่อยู่ขับรถเกาะถนนไม่ดีมันไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการเกาะถนนโดยเฉพาะบนถนนเปียกเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับโดยเฉพาะดอกยาง HT อ่ะอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นก็คือเราต้องโฟกัสเรื่องของการเกาะถนนไม่ว่าถนนแห้งถนนเปียกอยู่แล้วเรามาดูมอกเนี่ยมาตรฐานที่เราพูดถึงกันเนี่ยระยะเบรกบนถนนเปียกของยางกลุ่มพรีเมียมกลุ่มคุณภาพและกลุ่มราคาประหยัดเป็นยังไงบ้างนะครับเรามาดูกลุ่มพรีเมียมครับอย่าง Michelin Primacy SUV Plus รุ่นนี้ได้อยู่เกรด B ก็ถือว่าโอ้โหเกือบ top แล้วนะเกือบดีที่สุดแล้วนะเกรด B Goodyear Azuran Maxguard SUV รุ่นนี้ก็ได้เกรด B เหมือนกันครับแต่ว่าเท่ากันแล้วนะครับส่วน D-Stone Payuk HT 603 รุ่นนี้ได้อยู่ที่เกรด C Cat Mail เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าทั้ง 3 ยี่ห้อเนี้ยเกรดเนี่ยมันไม่แตกต่างกันเลยเกรด A ถึงเกรด G เนี่ยระยะห่างอยู่ 18 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆมั่นใจได้เลยนะครับว่าไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกใช้ยางพรีเมียมยางกลุ่มคุณภาพยางกลุ่มราคาประหยัดระยะเบรกบนถนนมันอาจจะแตกต่างแหละเพราะว่าแน่นอนเรื่องราคาเรื่องอะไรเงี้ยเรื่องคุณภาพเรื่องนวัตกรรมที่มันเข้ามาเนี่ยมันส่งผลอยู่แล้วแต่เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกกลุ่มแบรนด์พรีเมียมกลุ่มราคาคุณภาพกลุ่มราคาประหยัดทุกแบรนด์ให้ความใส่ใจในเรื่องเบรกบนถนนเปียกแน่นอนครับ ส่วนต่อมาส่วนสุดท้ายที่คิมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของเสียงครับทุกๆคันให้ความสำคัญอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นรถครอบครัวเนาะรถครอบครัวจะมาแบบเสียงดังเสียงหอนดังๆรบกวนภายในห้องโดยสารมันอาจจะไม่ใช่ไม่ถูกต้องเพราะว่าเราพูดคุยกันเนาะในครอบครัวใช่ไหมครับแบรนด์พรีเมียมนะครับอย่าง Michelin Primacy SUV Plus รุ่นนี้ได้อยู่ที่ 72 เดซิเบลครับ Goodyear Azulan MaxGuard SUV ก็ได้ 72 เดซิเบลครับแล้วก็ D'Stone Payap HT 603นะครับได้อยู่ที่ 74 เดซิเบลครับถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยเพื่อนๆจะรู้เลยว่า Michelin กับ Goodyear เนี่ยกลุ่มแบรนด์พรีเมียมกลุ่มแบรนด์คุณภาพเนี่ยลักษณะเสียงเท่ากันนะแต่ D'Stone HT 603 รุ่นนี้เนี่ยอาจจะเสียงมากกว่า 2 เดซิเบลเพื่อนๆอาจจะไปดูคลิปเก่าๆที่คิมเคยทำเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าในการที่เสียงมันแตกต่างแต่ละเดซิเบลเนี่ยมันแตกต่างกันมากขนาด เพื่อนๆจะเห็นได้นะครับว่าการที่คิมเอายางมาเปรียบเทียบ 3 กลุ่มนี้แบรนด์พรีเมียมแบรนด์คุณภาพและแบรนด์ราคาประหยัดส่วนหนึ่งที่คุณต้องให้ความสำคัญก็คือเรื่องของการเบรกบนถนนเปียกอันนี้มันเป็นส่วนปัจจัยแรกเลยนะที่คิมอยากจะแนะนำว่าเฮ้ยคุณควรที่จะโฟกัสเรื่องนี้มากกว่าเรื่องของเงียบเรื่องของเสียงแต่ว่าเรื่องเบรกบนถนนเปียกเนี่ยนะครับมันเป็นปัญหาหลักที่ทำให้คุณเกิดอุบัติเหตุในการใช้รถใช้ถนนได้เรามาเปรียบเทียบเป็นตารางกันนะครับกลุ่มพรีเมียมแน่นอนครับดีที่สุดในทุกๆกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นประหยัดน้ำมันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบรกบนถนนเปียกนะครับแล้วก็เรื่องของเสียงนะครับกลุ่มยางคุณภาพนะครับหรือเกรดกลางๆเนี่ยที่เราพูดถึงเนี่ยเรื่องประหยัดน้ำมันอาจจะไม่ได้ perfect นะครับแต่ว่าเรื่องของระยะเบรกหรือเรื่องของเสียงเนี่ยเท่ากับกลุ่มพรีเมียมเลยนะฮะเพื่อนๆก็น่าจะพอที่จะเดาทางถูกแล้วว่าต่อไปเราควรที่จะพิจารณายังไงบ้างนะส่วนสุดท้ายของกลุ่มยางราคาประหยัดนะครับแน่นอนครับว่าเรื่องการประหยัดน้ำมันอาจจะเท่ากับกลุ่มคุณภาพกลุ่มกลางๆนะครับเรื่องเบรกบนถนนเปียกก็อาจจะลดลงมาหน่อยเรื่องเสียงก็อาจจะทำได้ไม่ดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นและเห็นภาพแล้วว่า 3 กลุ่มนี้เนี่ยมันแตกต่างยังไงบ้างแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คิมอยากจะพูดถึงอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของราคานะครับคิมเนี่ยจะเอาราคายางของแพลตฟอร์ม Tiresbid นะครับในไซส์ยาง 265/65R17 นะครับมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะ Michelin Primacy SUV Plus รุ่นนี้อยู่ที่ 6,200 บาทนะครับ Goodyear Azulan MaxGuard อยู่ที่ 4,600 บาทส่วนสุดท้ายแบรนด์ราคาประหยัดนะอยู่ที่เส้นละ 3,400 บาทเพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่าราคาก็เป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กับคุณภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีงบจำกัดเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถที่จะเลือกยางได้ตามเหมาะสมตามงบประมาณของเราสมมติว่าคุณมี budget มากเนี่ยก็ถือว่าการลงทุนของคุณเนี่ยมันคุ้มค่าที่สุดแล้วคุณก็อาจจะเลือกกลุ่มยางพรีเมียมไปเลยแต่ถ้าสมมติว่าคุณมีงบประมาณอยู่เกรดกลางๆหน่อยคุณก็เลือกเกรดกลางก็ได้ไม่ต้องไปขยับไปเลือกสูงถึงเกรดบนหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วคุณภาพบางส่วนเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยหรือว่าเฮ้ยถ้าคุณบอกว่าช่วงนี้ต้อง save เงินในกระเป๋าหน่อยมีค่าใช้จ่ายค่าเล่าเรียนลูกค่าอาหารค่าบ้านค่ารถ ค่าประกันที่คุณต้องจ่ายเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเลือกยางราคาประหยัดได้เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่คิมอยากจะให้ความสำคัญก็คือเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่หรือการเบรกบนถนนเปียกมากที่สุดเพราะว่ามันไม่ได้แตกต่างกันเลยทั้ง3แบรนด์แต่ว่าส่วนที่แตกต่างแน่นอนครับเรื่องเสียงนะครับที่มันแตกต่างเรื่องการประหยัดน้ำมันแน่นอนที่แตกต่างหรืออีกส่วนหนึ่งก็คืออาจจะต้องใช้กันแล้วก็ดูแลกันก็คือเรื่องของอายุการใช้งานที่มันแตกต่างกันจริงๆนะครับผมเรามีงบประมาณประมาณไหนเราก็สามารถที่จะเลือกยางให้ดีที่สุดในงบประมาณของเราได้ครับโดยที่แพลตฟอร์ม Tiresbid ของเราเนี่ยเราก็คัดสรรเฉพาะแบรนด์ที่มันคุณภาพอยู่แล้วผ่านมอก.เดี๋ยวนี้ดีอย่างก็คือบ้านเรามีมอก.แล้วอ่ะคุณเชื่อใจได้เลยว่าทุกๆแบรนด์มันโอเคหมดแล้วอ่ะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบแบรนด์จีนแบรนด์ไม่รู้จักมาจากไหนไม่รู้มันไม่มีมอก.ใช้ไปแล้วก็เสียหายแต่เดี๋ยวนี้ผมพูดได้เลยว่าแบรนด์ราคาประหยัดเดี๋ยวนี้โอ้โหคุณภาพการผลิตไม่ได้แย่เหมือนเมื่อก่อนแล้วก็คือใช้งานไม่มีปัญหาบวมเสียหายแบบไม่ทราบสาเหตุแน่นอนอยู่ดีใช้แตกเนี่ยไม่มีแล้วนะครับหมดแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยเกิดจากการใช้งานแทบทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ น่าจะเลือกยางที่เหมาะสมกับเพื่อนๆได้แล้วสำหรับคนที่ใช้รถ SUV นะครับหรือรถ PPV นะครับคิมก็คาดหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับที่เลือกใช้ยางว่าเฮ้ยเราจะเลือกใช้แบรนด์ไหนดีนะครับให้เหมาะสมกับงบประมาณในกระเป๋าเรานะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง Tiresbid ของเราด้วยนะครับกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Tiresbid ของเราด้วยนะครับแล้วก็ปุ่มด้านล่างนี้นะครับสำหรับการสนับสนุนช่อง Tiresbid ของเรานะครับเพื่อนๆสามารถสนับสนุนได้เพื่อที่จะให้เราเนี่ยมีงบประมาณในการที่จะทำคอนเทนต์ใหม่ๆแจ่มแจ่มแจ๋วแจ๋วนะครับเร็วขึ้นคุณภาพมากขึ้นนะครับก็ยังไงขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ติดตามชม Tiresbid แล้วก็ปีนี้ปี 2023 นี้มีอะไรให้ติดตามแน่นอนครับว่าเราจะใช้รถใช้ยางไปไหนติดตามกันได้เลยครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ